สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยมหาเศรษฐีนีปิยสมานนท์นะคะ วันนี้มีลูกค้ามาถามว่าทานโปรตีนแล้วปวดหัวนะคะ ปุ้ยก็เลยถามว่าทานน้ำเยอะไหมเนาะ อ่า ลูกค้าปุ้ยบอกว่าทานน้ำน้อยมากๆค่ะ ทีนี้ทำไมถึงทานน้ำน้อย เพราะว่าทำงานแล้วไม่อยากลุกไปเข้าห้องน้ำ เมื่อไม่อยากลุกไปเข้าห้องน้ำก็จะทำให้เราปวดหัวค่ะ เพราะว่าเราดื่มน้ำน้อยแล้วทีนี้ได้โปรตีนที่เข้มข้นเข้าไปดูแลในร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทานโปรตีนอยู่แล้วนะ เราทานน้ำน้อยเราก็ปวดหัวได้นะทุกคนค่ะ น้ำเปล่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เราเนี่ย ผอม ทำให้เราสุขภาพดี แล้วก็หุ่นดี ผิวพรรณดีด้วยนะ แล้วก็ท้องไม่ผูกนะคะ ประโยชน์ของน้ำเปล่าเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนน่ะได้ทานน้ำเปล่า ได้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆต่อระหว่างวันนะทุกคน ถ้าน้อยสุดน่ะ น้อยสุดก็คือ หนึ่งจุดห้า ลิตร น้อยสุดคือ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็ ถ้าได้โปรตีนเข้าไปดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องผิวพรรณ เรื่องหุ่นเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ว้าวมากๆ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจนะ เข้ามาปรึกษา เข้ามาคุยทัก อ่า ไลน์ทักอะไรปุ้ยได้เลยนะ ทักเฟซทักไลน์ได้นะคะ ซึ่งเฟซปุ้ยก็เนี่ยค่ะ ปิยสมาปุ้ยกิระสัทธานนท์นะคะ ซึ่งใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเหมือนใน YouTube เลยนะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชม สวัสดีค่ะ